อยากจะมาแนะนำอยากจะมาบอกต่อกับสายชาร์จและอะแดปเตอร์ดีๆของ Voltme ครับผม Voltme เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ascenti Resource ครับ Voltme เป็นยังไงดียังไงบ้างและมีอะไรน่าสนใจ ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปบอกว่าสินค้าของ Voltme เขามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผมขอพูดถึงตัวชื่อแบรนด์ Voltme ก่อนนะครับผม Voltme เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง ascenti Resource โดยตรงเลยนะครับผมถ้าเกิดใครเป็นสายประกอบคอมคุณก็จะคุ้นชื่อกับแบรนด์ประกันแบรนด์นี้ distributor เจ้านี้เป็นอย่างดีนะฮะว่าเขาดูแลหลังการขายได้เป็นอย่างดี แล้วมีปัญหาอะไรเขาดูแลได้แบบเออสบายใจนะครับผมเกริ่นให้ฟังประมาณนี้กันก่อน แต่แบรนด์ Voltme ตัวนี้หลักๆแล้วนะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่รวมอะแดปเตอร์แบบนี้แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็สายเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆนะครับผมมาไว้ให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันนะ ผมต้องพูดถึงก่อนเลยว่าอย่างอะแดปเตอร์ตัวนี้ผมนำไปใช้งานมาเป็นสัปดาห์เลย แล้วผมค่อนข้าง happy กับมันทีเดียวนะครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์กำลังชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์สำหรับเอาไว้ต่อชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ ต่อชาร์จสมาร์ทโฟนก็ดี และผมบอกเลยนะ ถ้าใครใช้มือถือ Samsung อยู่นะครับผมตัวเนี้ยมันขึ้น Super Fast Charge สองจุดศูนย์ ด้วยนะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมว่าน่าสนใจและ happy มาก ๆ แถมบริการหลังการขายก็แข็งอีกด้วย ก็นอกจากอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับผม Voltme เขาก็มีสายชาร์จให้เลือกซื้อหลากหลายรูปแบบด้วย และบอกเลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียว อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นสายชาร์จที่เรียกว่าเป็นสายชาร์จกำลังไฟสูงนะครับ ผมรองรับกำลังไฟ พี ดี สองร้อยสี่สิบ วัตต์เป็น พี ดี สามจุดหนึ่ง ด้วย สายถักอย่างดี รองรับการต่อหน้าจอความละเอียดสูงสุด แปด เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ และถ่ายโอนข้อมูลด้วยความเร็ว สี่สิบ กิกะบิต per sec อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหสเปคเทียบเท่าพวก Thunderbolt ได้ขนาดนี้เนี่ย ราคามันต้องเป็นพันๆแน่เลย ไม่นะครับ ผมบอกเลยว่าที่ผมไปใช้แล้วผมหาข้อมูลราคามา ผมตกใจกับมันมากเลย คือเขาทำราคามาผิดคาดมากอะสายเส้นนี้ของ Voltme อะครับผม Voltme ชื่อ PowerLink Ultron สองร้อยสี่สิบ วัตต์ตัวนี้ ความยาว สอง เมตรนะ ราคาเนี้ยครับ สอง เมตร เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ผมแบบ ฮะ พี่ทำราคาพี่ทำเอามันหรือเปล่า แล้วมันมีตัวสายสั้นลงมาเหลือประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม หกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วแบบสายถักคุณภาพคืออย่างดีเลยนะ สายนี่คือเส้นนี่คือหนาเลยทีเดียว เนี่ย ถ้าเทียบสายนี่ก็น่าจะหนาสักประมาณ สองสาม มิลได้อะครับผม แล้วเป็นสายถักแข็งอย่างดี แล้วมีปลอกยางหุ้มตรงหัวข้อสายอย่างนี้ด้วย เรื่องการดึงสายเอาไปต่อตรงนู้นตรงนี้อะไรพวกนี้ผมว่าตัวนี้เป็นสายที่ดีมากเลยทีเดียวเส้นหนึ่งนะครับผมเหมาะกับคนที่มีโน้ตบุ๊กแบบ Thunderbolt โน้ตบุ๊กที่มีพอร์ต ยู เอส บี Type C Full Function ติดเครื่องมาสักช่องสองช่อง อยากเอาไว้ต่อหน้าจอ ยู เอส บี C หรือจะซื้อเอาไว้ต่อกับหน้าจอแยก หน้าจอพกพาอะไรพวกนี้ผมว่าเป็นหนึ่งในสายที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ หรือไอสายที่สองตัวนี้นะครับผมก็เกิดมาเพื่อคนที่ใช้สมาร์ทโฟนเช่นกันสังเกตว่าตัวสายของ Voltme เส้นนี้นะครับผมนอกจากเป็นสายถักแล้วเนี่ย เห็นข้อต่อตรงนี้ไหมฮะข้อต่อตัวนี้เป็นแบบแนวนอนมานะครับผมก็คือเวลาเราต่อมือถือเนี่ย บางทีอะเนาะเราถือมือถือเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เสียบเข้าอย่างนี้ แล้วก็จับถือเล่นเกมได้สะดวกยิ่งขึ้น คือถ้าเกิดเป็นสายตรงๆมาผมทำให้ดู ก็คือถ้าเป็นสายชาร์จตามปกติอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จับแล้วก็ต้องอยู่ท่านี้ถูกไหมมันก็ต้องพาดผ่านนิ้วบางทีจับไม่สะดวกมือ จะเล่นไปชาร์จไปก็ไม่ค่อยถนัดมือ แต่ถ้าเป็นสายตัวเนี้ยเป็นสายแบบข้อต่อนอนอย่างนี้มา จับมันก็เข้ามืออย่างนี้เลย ก็แค่เราก็ต้องอุ้มหัวสายตัวนี้เข้าไปอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ยังเล่นเกมได้ถนัดมือยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับผมของ Voltme เนี่ย คือก็ต้องบอกถึงเลยว่าได้เอาไปลองใช้มาแล้ว happy เลยฮะ เพราะไอ้ตัวเนี้ย Power Link ตัวนี้นะเป็น Type C พี ดี ด้วยสายถักด้วย แล้วก็หัวสายตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีตัวไฟ แอล อี ดี สีเขียวอยู่เวลาต่อชาร์จ ไฟมันติดเลยนะ แล้วราคาของตัวสาย Power Link ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันไม่แพงนะ แค่ราคาหลักร้อยบาทต้นเออหลักร้อยบาทแค่นั้นเองครับผม แต่คุณภาพเนี่ย ผมว่าเทียบกับพวกสายชาร์จราคาหลักพันของต่างประเทศหลาย ๆ แบรนด์ได้เลยทีเดียว ส่วนตัวสายตัวนี้นี่นะฮะ Voltme Power Link Rock ตัวนี้นะครับ ก็คือจากภาพเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขามีการพันสายเอาไว้อย่างนี้นะครับผม คือเขาขายเรื่องความแข็งแรง เวลาแบบเออเอาสายตัวนี้มัดแทนเชือกแล้วก็ดึงมันสามารถรับน้ำหนักของของที่พันอยู่กับมันนะได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นสาย พี ดี ที่เหมาะสำหรับคนที่ไปตรงนู้นมาตรงนี้แล้วเผื่อว่าจะต้องใช้มัดอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆไอ้ตัวเนี้ย represent ถึงความว่าสายตัวนี้ของ Voltme เนี่ยมีความแข็งแรงสูง ถ้าเกิดเราใช้งานแบบเออไม่ค่อยระวังอะไรมาก หรือกะว่าแค่ใช้ไปเลย ตัวเนี้ยทนทานแล้วไม่ได้พังง่ายด้วยครับ ลูกพวกลูกเล่นแปลกๆของตัวนี้ก็น่าสนใจ Power Link Yoyo ตัวนี้ของ Voltme เนี่ยเห็นมาเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับผมคือทั้งสองฝั่งเนี่ยมันสามารถดึงออกมา แล้วก็เอาไปต่อสายชาร์จระหว่างอะแดปเตอร์กับพวกสมาร์ทโฟนอย่างนี้ได้ หรือว่านะ แล้วก็เวลาจะเก็บเนี่ยพอถอดออกทั้งสองฝั่ง เราดึงมามันก็หมุนเข้าตลับเก็บตรงนี้ได้เลย เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวฮะ ถ้าใครกำลังมองหาสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ของ Voltme เนี่ย มันมีหลาย ๆ ตัวให้ลองเลือกซื้อเอาไปใช้งานดูเหมือนกันนะครับผม แล้วพอเราพูดถึงว่าสินค้าของ Voltme ตรงนี้นะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมน่าใช้ยังไง เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาลองใช้งานกันจริงดูนะครับผมโดยเริ่มจากอะแดปเตอร์ Revo หกสิบเจ็ด ตัวนี้ของ Voltme นะครับผมว่ามันมีกำลังชาร์จรวมเนี่ย หกสิบเจ็ด วัตต์ แต่ถ้าเอามาชาร์จมือถือแล้วจะชาร์จเร็วหรือเปล่านะครับผมคือเงื่อนไขของการที่จะชาร์จเร็วเนี่ยทั้งตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวสายชาร์จ มันจะต้องรองรับมาตรฐานการชาร์จที่มือถือรุ่นนั้นๆ มันใช้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นมือถือผมเป็น Samsung ตัวเนี้ยเป็น Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra อย่างเงี้ยมันก็จะต้องรองรับการทำ Super Fast Charge ของตัว Samsung ด้วย มาเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าครับผม เดี๋ยวขอเริ่มกับสายตัว Power Link ตัวนี้ของ Voltme ก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้าเส้นนี้ที่เราเห็นตั้งแต่ตะกี้นะครับผมที่เป็นหัวพับ เก้าสิบ องศาตัวนี้นะ มา เดี๋ยวมาเริ่มกัน นี่ ผมจะเอาเข้าพอร์ตที่หนึ่ง ซี หนึ่ง ตรงนี้ข้างบนนะครับผม ซี หนึ่ง เนี่ย ขอให้จำไว้ก่อนเลย ถ้าอยากจะเอาไปต่อโน้ตบุ๊กหรืออยากจะชาร์จเร็วให้กับมือถือให้ต่อ ซี หนึ่ง ก่อนเลยนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราจะเข้ากับสมาร์ทโฟน มา เดี๋ยวดูที่หน้าจอดีๆนะ มา ซูมมาตรงหน้าจอแล้วเห็นหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ขึ้นชาร์จเร็ว ชาร์จเร็วตัวนี้เป็น Super Fast Charge Super Fast Charge เนี่ยมันจะมี สอง แบบอธิบายก่อนนะ Super Fast Charge ถ้าขึ้นแบบตะกี้คือ Super Fast Charge เวอร์ชันหนึ่ง ความเร็วในการชาร์จจะขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผม แต่มันจะไม่เทียบกับ Super Fast Charge สองจุดศูนย์ ซึ่งเงื่อนไขก็คือผมว่านะ ตัวเนี้ยอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นชิปชาร์จตัวเวอร์ชันใหม่ แต่สายเนี่ยอาจจะเป็นชิปชาร์จตัวที่เป็นเวอร์ชันที่รองรับ Super Fast Charge เวอร์ชันแรกอยู่นะครับผม แต่เดี๋ยวเราลองกันใหม่ ตัว Voltme PowerLink Ultron ตัวนี้นะครับผม ตัวเนี้ยกำลังชาร์จ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ถ้าต่ออะแดปเตอร์ต่อสายเข้ากับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ผมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง มาแล้วดูที่เครื่องดีๆนะ ที่หน้าจอนะ สาม สอง หนึ่ง ต่อชาร์จ นี่ ขึ้นเป็นสีน้ำเงิน Super Fast Charge สองจุดศูนย์ ไปเลย นั่นหมายความว่าตัวนี้ทั้งชาร์จเร็ว และมันยังมีฟังก์ชันนอกจากชาร์จเร็วเป็น Super Fast Charge สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับผม แต่มันจะเป็นอะไร ผมมีหน้าจอพกพาตัวนี้ติดมาด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า คือข้อดีของมือถือ Samsung เนี่ย นอกจากเป็นมือถือสารพัดประโยชน์ทั้งถ่ายภาพดี ใช้ทำงานโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าอะไรใดๆก็ตามได้ work มากแล้วนะ หลายคนก็เลือกใช้กันนะครับผม มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาเรียกว่า Samsung DeX ครับ Samsung DeX ก็คือว่าง่ายๆเปลี่ยนมือถือให้กลายเป็นคอมแบบพกพาง่ายๆนั่นเอง วิธีไม่มีอะไรมาก มันจะมีทั้ง Wireless DeX ก็คือใช้ Samsung DeX แบบไม่ต้องใช้สายชาร์จก็ได้ ไม่ต้องใช้สายนี้ก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็น DeX Samsung DeX แบบเวอร์ชันต่อสายนะครับผม มาผมพาดสายมาข้างหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ต่อเข้ากับตรงนี้ ก็พอต่อสายแล้วนะฮะ ไอ้เจ้า Voltme Ultron ตัวนี้นะครับผม ตามสเปคเลยก็คือมันใช้ต่อหน้าจอแยกได้ด้วย มันเลยทำให้เจ้า Samsung ตัวนี้ของผมนะฮะ เจ้า เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันทำงานในโหมด DeX ตรงนี้ใช้มือถือเป็น พี ซี ทำงานชั่วคราว เปิดเว็บตอบเมล ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว เท่ากับว่ามาดีเลยทีเดียวนะครับผม เป็นสาย Voltme ที่ทั้งโอนข้อมูลได้รวดเร็วชาร์จไวได้ด้วย และต่อหน้าจอแยกได้ครับ ครบเครื่องในเส้นเดียวจริงๆนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอง สรุปก็คือนะครับ สายชาร์จและอะแดปเตอร์ของ Voltme ที่ Ascenti Resource นำมาทำตลาดนะฮะ เป็นทั้งสายและอะแดปเตอร์ที่มีคุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับผม ราคาผมบอกเลยว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะ อย่างอะแดปเตอร์ตัวนี้ราคาแค่พันบาทต้นๆ หรือสายตัวนี้ที่ผมเอามาต่อจากหน้าจอแยกพกพาตัวนี้นะครับผม เข้ากับสมาร์ทโฟนตัวนี้เพื่อเปิดเป็นโหมด Samsung DeX เนี่ยเป็นโหมด DeX Mode เป็น พี ซี แบบพกพาอย่างนี้ ราคาก็แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเอง ผมว่าเป็นสินค้าดีๆ ที่หลายคนควรจะลองแบบเออเปิดใจทดลองใช้งานดูนะครับผม หรือถ้ามีปัญหาในการใช้งาน ascenti Resource เขาก็รับดูแลอย่างจริงเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้ว ถ้าใครเป็นสายประกอบ พี ซี ก็น่าจะคุ้นชื่อกับ ascenti Resource อยู่แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับสายชาร์จและอะแดปเตอร์ดีๆ ที่อยากจะเอามาป้ายยาบอกต่อกันนะครับผม ถ้าใครกำลังคิดว่าเฮ้ยผมซื้อมือถือมาใหม่แล้ว หรือสายชาร์จตัวเก่าอะแดปเตอร์อันเก่าของผมมันไม่ไหวแล้วครับพี่ซื้อสายเส้นไหนดีนะครับ ลองเปิดดูหน้าเว็บไซต์ของ ascenti Resource ดู แล้วก็ลองดูที่ Voltme ครับผม มีให้เลือกหลากหลายตัวเลยทีเดียว ก็ลองดูตัวที่เหมาะกับการใช้งานของเราได้ครับผมนะ สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วย เอาไว้พบกันในรีวิวครั้งหน้าครับว่าเราจะมีของเล่น gadget ชิ้นไหน มาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกนะครับ ผมอาร์มครับ สวัสดีครับ